สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ก็จะมาพูดถึงคนเกิดปีมะแมหรือปีแพะนะครับ เป็นเทวดาผู้หญิงธาตุทอง มิ่งขวัญสิงอยู่ที่ปาริชาติและต้นไผ่ป่า สิทธิการิยะ ลักษณะการทำนายท่านผู้เกิดปีมะแม สิริตกอยู่ที่มือซ้ายของพรหมอาทิตย์ เป็นปากท่านว่า คำพูดคำจามักแข็งกระด้าง ฟังไม่ค่อยถูกหูใคร วาจาที่พูดไปมักจะเกิดความโง่เขลาเบาปัญญา หาสาระมิได้ อังคารเป็นใจ ท่านว่า ใครรู้ใจจะออกปากวานใช้ รับอาสาจนตัวตายเลยทีเดียว มักเชื่อคนง่าย เป็นชายมักหลงเสน่ห์เพศตรงข้ามจนลุ่มหลงงมงาย เป็นหญิงมักชอบชายที่เอาใจเก่ง ทั้งคู่มักชอบสรรเสริญเยินยอ เอาใจไปสารทิศใด มักมีทั้งศัตรูและมิตรสหาย ศุกร์เป็นที่นั่ง ท่านว่ามักมากในกามารมณ์ เก็บทรัพย์ไว้ไม่อยู่ มีเท่าไหร่มักใช้จนหมดตัว ชอบเรียนวิชาทางลี้ลับ เชื่อโชคลางของขลังเวทมนต์ เป็นชายมักปากว่ามือถึง มีเมียเอาง่ายๆ ถ้าเป็นหญิงมักหลงไหลชายที่เอาใจเก่ง จะมากชู้หลายผัว หรืออาภัพอับโชคทางคู่ครอง จันทร์กับพุธเป็นมือ ท่านว่าทำกิจการงานใดๆ ได้แทบทุกชนิด แต่มักไม่สู้ได้ผลดี มีความอดทนมาก สติปัญญามักสู้เพื่อนๆไม่ค่อยได้ ถ้าแข็ง ถ้าแข่งทางมานะอดทนพยายาม จะเป็นเลิศ มักเป็นคนปากว่ามือถึง อาสาให้เขาใช้งานเป็นสู้ไม่ถอย พฤหัสบดีกับเสาร์เป็นเท้า ท่านว่ามักเป็นคนชอบเดินทางไกล นักทัศนาจรนักธุรกิจติดต่อการค้า ถ้าเป็นนักเขียนนักประพันธ์จะมีสำนวนยั่วยวนปะปนด้วยกามาราคะ มีชื่อเสียงรวดรวดเร็ว ท่านผู้เกิดปีมะแม ถ้าเกิดเวลากลางวันไม่สู้ดี เพราะจะลำบากเหน็ดเหนื่อยทั้งร่างกายและจิตใจ หากเกิดเวลากลางคืนดี จะมีความสุขเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู ชายจะได้เมียดี เป็นหญิงจะอาภัพผัว ท่านผู้เกิดปีมะแม ในเดือนหก เดือนเจ็ด เดือนห้า เดือนหก เดือนเจ็ด ได้แก่ แพะ หมันไม่มีลูก ธาตุทอง ลูกบวบ ท่านว่ามักเป็นคนใจบุญใจกุศล ให้ทานสงสารคนทั่วไป ชอบแสวงหาวิชาความรู้ต่างๆ ทำราชการดี ทำไร่สวนนาพอประมาณ ทำการค้าธุรกิจได้กำไรพอมีพอกินไม่เดือดร้อน ท่านผู้เกิดปีมะแมเดือนแปด เดือนเก้า และเดือนสิบ ได้แก่แพะเลี้ยงรีดนม ท่านธาตุทองผสม ท่านว่ามักเป็นคนอาภัพ จะต้องทำงานหนัก มีคนเบียดเบียนอยู่เสมอ พึ่งพาอาศัยญาติมิตรไม่ได้ มีแต่เขาจะมาเบียดเบียนตน ทำราชการไม่ดี ถ้าทำไร่สวน หรือติดต่อค้าขายธุรกิจจะเจริญก้าวหน้ามีผลกำไรมาก ท่านผู้เกิดปีมะแมเดือนสิบเอ็ด เดือนสิบสอง และเดือนหนึ่ง ได้แก่แพะตาบอด ธาตุทองขาว ท่านว่ามักมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนมีสติปัญญาดี เรียนวิชาเอาตัวรอดไว้ มักมี มือหรือเท้าพิการเป็นรอยตำหนิ ทำราชการไม่ก้าวหน้า หากทำไร่สวนนาหรือประกอบธุรกิจการค้าส่วนตัว จะเจริญก้าวหน้ามีชื่อเสียงระบือไกล ท่านผู้เกิดปีมะแมเดือนสอง เดือนสาม เดือนสี่ ได้แก่ แพะพระยาเลี้ยง ธาตุทองนพคุณเนื้อบริสุทธิ์ ท่านว่าจะเป็นคนใจบุญสุนทาน มีสติปัญญาไหวพริบดี ฉลาดรู้เท่าทันคนทั่วไป ทำราชการงานหลวงจะก้าวหน้ารวดเร็วผู้บังคับบัญชารักใคร่สนับสนุน ทำสวนไร่นาเป็น ทำสวนไร่นาหรือค้าขายก็ดี จะมีทรัพย์มาก ชะตาคนเกิดปีมะแมทำนายตามลักษณะวัน วันอาทิตย์ แพะกลางตลาด มักซดเซพเนจร ไม่สู้ดี วันจันทร์ แพะเศรษฐีเลี้ยง มักเจ้าสำราญดีนัก วันอังคาร แพะตาบอด มักขี้โรคอาภัพไม่สู้ดี วันพุธ แพะราชครูเลี้ยง จะมีปัญญามากดีนักแล วันพฤหัส แพะพระโพธิสัตว์เลี้ยง จะมีปัญญาดีนักแล วันศุกร์ แพะสาธารณะ มักอาภัพลำบากกายใจมิดี วันเสาร์ แพะอัปมงคล มักยากไร้ซัดเซพเนจร ก็ต่อมาก็จะเป็นลักษณะวันและเดือนต่างๆในปีมะแมนะครับ ท่านผู้เกิดวันอาทิตย์หรือ เดือนห้าเดือนสิบเอ็ดได้แก่เทวดาหญิงขี่แพะ ท่านว่าผู้นั้นเป็นคนใจบุญสุนทานเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนทั่วไป ซื่อสัตย์สุจริต มีสติปัญญาดี ทำราชการพอปานกลาง ทำไร่สวนนาหรือทำมาค้าขายติดต่อธุรกิจส่วนตัว จะรุ่งเรืองดีมีทรัพย์มาก ท่านผู้เกิดวันจันทร์ เดือนหก เดือนสิบสอง ได้แก่ คนเมาพายเรือ ท่านว่าผู้นั้นมักขี้โรค เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เสมอ มีเงินทองของรักมักเก็บไม่อยู่ ชายมีเมียมักจะเป็นชู้ หญิงมีผัวมักหย่าร้าง บ้านเรือนมีก็จะมักอยู่ไม่มีความสุข จะลำบากในการทำมาหาเลี้ยงชีพ ท่านผู้เกิดวันอังคาร เดือนเจ็ด เดือนหนึ่ง ได้แก่ เทวดาขี่ม้าสินทัพ ท่านว่าผู้นั้นมักจะมีอำนาจวาสนา มีคนยำเกรงมาก ถ้าจากท้องถิ่นเดิมไปอยู่ต่างแดนมักไม่ค่อยดี จะเจ็บไข้ได้ป่วย ทำราชการจะมียศบรรดาศักดิ์สูง ผู้ใหญ่รักใคร่อุดหนุนค้ำชู ทำไร่สวนนาหรือค้าขายก็ดีจะมีเงินทองมาก <coughs> ท่านผู้เกิดวันพุธ เดือนแปด เดือนสอง ได้แก่นางพญานั่งแท่น ท่านว่าผู้นั้นจะมีโชควาสนาได้ลาภจากคนทั่วไปเสมอ เป็นชายท่านว่ามีบุญมีอำนาจมากหากเป็นหญิง ท่านว่าจะได้คุณหญิงคุณนายมีทรัพย์บริวารมากอยู่ร่มเย็นเป็นสุขดี ท่านผู้เกิดวันพฤหัส เดือนเก้า เดือนสาม ได้แก่ มนุษย์ขี่ช้าง ท่านว่าผู้นั้นเมื่อน้อยพลัดพรากจากพ่อแม่พี่น้อง ตกระกำลำบากเมื่อเติบใหญ่จะต้องระเหเร่ร่อนไปต่างแดน หาที่อยู่อาศัยลำบากมาก เข้าวัยชราจึงจะดีมีทรัพย์สินใช้จ่าย เป็นชายจะมีเมียร่ำรวย หากเป็นหญิงจะอาภัพผัว ท่านผู้เกิดวันศุกร์ หรือเดือนสิบ เดือนสี่ ได้แก่เทวดาขี่นาคราช ท่านว่าผู้นั้นมักใจร้อนโกรธง่ายหายเร็วเอาแต่ใจ เจรจาสามหาวโอ้อวด มีทิฐิมานะทะเยอทะยาน ใฝ่สูงเกินตัว ทำราชการดีมีอำนาจ ส่วนจะทำมาค้าขายหรือทำไร่สวนนาไม่ดีเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทำนายของคนเกิดปีมะแมนะครับ ก็เดี๋ยวมา ฟังกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ